ตกปลาสบายสบายวันหยุด
ตกปลาสบายสบายวันหยุดเฮ้
อย่าขยับเดี๋ยวหัก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ตกปลาสบายสบายในวันหยุด <laughs> เราอยู่มาตกปลาที่โรงแรมร้างบางไทร
มึงเล่นซะบรรยากาศไม่น่าตกปลาเลย โอ
สวัสดีครับคุณน้องครับ
้ สวัสดีครับ
เจอกันแล้วกับอีก อี พี หนึ่งฮะกับตกปลาสบายๆในวันหยุดครับผม
ครับ
วันนี้มาชิวๆล้วนๆฮะการมาที่หมายเดิมนี่แหละ
ใช่
เราเคยมาอยู่ว่าคนสองคนมั้ง
ใช่
กับโรงแรมร้างบางไทรฮะอยู่ข้างหลังเราก็เป็น
แต่จะถามว่าเป็นโรงแรมไหม
เขาเป็นคอนโดนะเรียกคอนโดนะ
เป็นเขาเรียกเป็นคอนโด
คอนโดร้างบางไทรแล้วกันนะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกัน
เออ เหรอ
นะ
ไม่ใช่เบอร์โทรบนตึกนั่นนะเขาขายตึกน่ะ
อันนั้นเขาขายไม่ใช่ก็เดี๋ยวผมถามลุงแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็เพื่อนๆก็โทรถามทางเองว่า
โอ้ อ่า
มาทางไหนหรือไหนยังไงแล้วกันฮะที่นี่ผมบอกไว้ก่อนเลยคือยังไงนะ
แต่แต่ ถ้าขึ้นอะไรนะ Google Map น่าจะมีแล้วนะ
นะ น่าจะมีน่าจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็
อ่าได้
location ไปจึ้งๆไปช่วงนี้คือว่ามันอะไรนะอิเล็กทรอนิกส์มันมันดี
อืม
มาทางไหนก็เดี๋ยว จิ้ม Google Map ก็ไปได้หมดเดี๋ยวบอกค่าบริการก่อนนะเพื่อนเอกยังไงฮะเพื่อนเอกกุจิบนิ่มบึง
ใช่ครับ
ค่าบริการลุงว่าคิดยังไงฮะต่อคัน
ที่นี่ที่นี่เขาคิดคันละห้าสิบบาทครับ
อ่า
แล้วก็ปลาฟรีหนึ่งกิโล
หนึ่งโอ้โหเหมือนกับตกฟรีๆได้
ใช่
ปลาแถมไปหนึ่งโลอีก
คุณคุณคุณมีฝีมือก็เอาไปลุงบอก
อ่า แล้วเรามากันประมาณมีวันนี้มีซีเล็กนะ
ใช่
แล้วก็ผมซีออสปลายืม พี่หนุ่มสุราษฎร์นั่งอยู่นู่นโอ้โหวัดแล้วนะวัดแล้วเป็นไง
แล้วก็พี่หนุ่มสุราโอ้โห ย
แล้วก็เพื่อนเอกจุบจิ๋มนิ่มบึงมากันสี่พ่อหน่อเลยแล้วก็แฟนเพื่อนเอกด้วยนั่งอยู่ตรงนู้น ก็รวมลงแล้วอ่ะสี่คันไม่ห้าคันเนอะ
ห้าห้าห้าคัน
ห้าคันก็เอาปลาออกได้ห้าโลนะ แล้วมาลุ้นกันเพื่อนๆว่าไอ้ห้าโลที่เราเอาเอาออกได้เนี่ย
จะจะจะได้ไหม
จะถึงห้าโลหรือเปล่าฮะคือคุ้มค่าจริง
ไอ้ได้ไอ้ไอ้ได้นี่ได้แล้วล่ะแต่ว่าจะถึงหรือเปล่าห้าโล
ได้ ลุงก็บอกบ่อนี้มีปลาดุกใหญ่ๆนะ
ใช่
ปลาตะเพียน
ตะเพียนปลานิล
ปลานิลมีอ่ะ
แล้วก็ปลายี่สก
อะไรอีกยี่สกมีอีก
ใช่
หรือว่าเพื่อนๆเบื่อปลาบ่อปุ๊บจะย้ายมาทางแม่น้ำก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบแพนนะแพนเพื่อนไปดูแม่น้ำนะ
แอนแม่น้ำมี แม่น้ำ
นี่
แม่น้ำนี่ต้องบรรยากาศก็อยู่ข้างวัด
อ่า
อ่า
ก็แพนแม่น้ำคือว่าถ้าอยากจะตกแม่น้ำนะก็มาได้ได้สองแบบ
ใช่ใช่ได้สองแบบ
อยู่ในโปรโมชั่น
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆมาลุ้นนะฮะว่าพวกเราเนี่ยสี่ห้าคันเนี่ย
จะได้ห้าโล
จะได้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวลุ้นดูกันในคลิปแล้วกันครับผม โอ้โหมามาแล้วครับเอกจุกจิ๋มลุ่มริมบึงโอ้โห
มาครับ ตัวตัวที่สองแล้วครับเนี่ย
มีไซส์สวยๆกับกับบอกเรียบโรงแรมร้างแล้วกันนะ
โรงแรมร้างครับ
โรงแรมร้างเพื่อนๆก็อาจจะคุ้นเคยว่าผมเคยมาที่นี่หนหนึ่งแล้วฮะเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นโรงแรมร้าง ที่นี่คือว่า พันกี่บาทเพื่อนเอกย้ำให้เพื่อนๆอยากจะมาอีก
คันละห้าสิบบาทครับคันละห้าสิบบาทปลาได้ปลาออกได้หนึ่งกิโลครับ
ฮะ ก็คือ หนึ่งกิโลแล้วก็ที่สำคัญคือนี่ฮะผมจะแพไปทางแม่น้ำนะ
ตกได้สองแบบ
สองแบบฮะถ้าเพื่อนๆอยากแนวแม่น้ำก็มาได้เลยฮะห้าสิบบาทเหมือนกัน นี่นำไปสองสกอร์แล้วฮะกับปลาตะเพียนตัวแรกแล้วก็เป็นปลานิลโหไซเยอะนี่
ตัวที่สองครับ
กินนะกินไส้เดือน
กินไส้เดือนครับ
โอ้โหมาครับกับเสื้อลิเวอร์พูลไอ้เสื้อแมนยู
มาแล้วครับมาแล้วครับเสื้อแมนยูลิเวอร์พูลมันคู่อริครับ
นี่เสื้อแมนยู อ้าวลิเวอร์พูลอยู่นู่นลิเวอร์พูลนั่งนั่งกลางร่มอยู่นู่น
โอ้ยอย่าไปพูดถึงเลยลิเวอร์พูลอะ
<laughs>
โดยเฉพาะอาร์เซนอลอีกโอ
โอ้ยชนะช้นะมันคือชนะ มาแล้วครับนี่ฮะปลาคัดไซส์คัดคัดปลานี่เป็นปลาหมอนาครับผมแน่นอนครับกับเหยื่อกุ้งเป็นๆครับผมเกี่ยวไปสองตัวกึกๆแล้วก็ได้ปลาหมออย่างนี้มาฮะบ่อนี้ชัวร์ๆจริงๆปลาหลากหลายฮะที่นี่เพื่อนๆอย่าลืมมาให้ได้ฮะบ่อโรงแรมร้างบางไทรฮะเดี๋ยวเบอร์ทงเบอร์โทรไงเดี๋ยวท้ายคลิปผมขอป้ามาให้ถ้าเพื่อนๆอยากจะมานะนี่ฮะปลาหมอไซส์ใหญ่ๆคัดไซส์ ต้องมาต้องมา มา มาแล้วเซียนหนุ่ม สุราษฎร์ เอกว้าโอ้โห นี่ใช้ได้ฮะไซส์พอได้อยู่ กิโลนะ เจ็ดโล นี่น่าจะเป็นตัวแรกๆของเซียนหนุ่มนะฮะ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครึ่งโลได้อยู่
เอาแล้วเอาแล้ว
สปิวมาจากนี้ยังไอ้ชิงหลิวเนี่ยฮะ
มันดึกสักพักนึงแล้ว
เบี่ยเม็ดเดียว เคี้ยวทั้งคืน อันนี้กินตอกหรือว่ากินถอนเซียนหนุ่ม กินตอกนะตอกปุ๊บวัดปั๊บแต่ที่นี่ผมบอกเลยปลาไม่ระแวงเหยื่อ เพราะว่าคล้ายๆว่ามันกินแล้วกินกินกินเลยไงใช่ไหม
กินได้เลยกินนวลตัวเบ็ดเลยละครับ
โอ้โหนี่เป็นตัวที่สามนะสำหรับที่เอก
ได้แล้วครับ
จุดจิ๋มนี่มึงโอ้โหใช้นี่ผมว่าน่าจะครึ่งโลได้อยู่ฮะนี่ตกแบบว่าทุ่นลอยลอยแล้วลอยอีกลอยแล้วลอยเล่า โอ้โหแดกไส้เดือนอยู่แล้ว
ดึกดึกแล้ววัดเลย
โอ้นี่ฮะ วันนี้ของเขาจริงๆครับผมใส่เสื้อเจอ
เปิดเปิดตัวแล้วครับ
อะไรที่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้ออะไรนะกระดอ
ไคโดไคโด
เออไคโดไคโด
ไคโดซื้อจากร้านอะไรบอกโฆษณาเขาหน่อย
โอ้ยาวเลยแพง
แพงไอ้เหี้ย
พอจริงๆก็แพงกว่าร้านอื่นตั้งสองร้อยแล้วบอกลดไม่ได้แล้ว
รถคุณภาพลอกคุณภาพอ่านี่ลอกคุณภาพโอเคโอเคไคโดไคโด
แต่โอเคใช้ได้ ไคโด
จริงๆมันไคโดไคโดเอ
ไคโดของเขาไคโด
อ เออ
บอกเขาไม่ได้ให้โฆษณาเราซะหน่อยนี่
เดี๋ยวเขาไม่แน่ไม่แน่อาจจะมา
เออ
อาจจะมา
ก็บอกยี่ห้อไปก่อนว่าไคโด
นี่ฮะวันนี้ก็มาชิวๆกันที่เรียกว่ากึ่งกึ่งแม่น้ำกับกึ่งบ่อครับผมวันนี้มาครบ ครบทีม ก็มีทางนู้นเลยกับเซนเล็ก นานๆออกทีก็เซนเล็กอยู่ข้างหลังผมนะแล้วก็มานุ่นใส่เสื้อแดงๆแมนยูอยู่ทางนู้นก็เป็นเซนเอกจุบจิ๋มนิ่มบึงแล้วก็นั่งรอๆอยู่คนเดียวกลางแดดก็เซนหนุ่มสุราษฎร์นะ มากัน มาถึงประมาณตอนบ่ายๆเที่ยงๆได้อยู่นะ ตื่นมาพักผ่อนไงตก แบบแนวแนวสปิวชิงหลิวแล้วก็เซนเอกก็ตกประมาณหน้าดินนะ ทีนี้ผมบอกเลยไซส์ไซส์ปลาเขาปลานิลก็ไซส์ประมาณฝ่ามือได้นะหรือว่าประมาณครึ่งโลก็พอมีอยู่มีปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็ที่ผมได้มาปลาหมอ พอพอได้พอได้สนุกสนานเลยฮะ <laughs> เป็นแล้วยังไงจะเรียกหัวเราะไหม
หัวเราะสะใจ ปลาหมอไซส์ละโล
ใช้ได้ใช้ได้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบแนวแบบว่า มา
สบายสบาย
มามาหัดดูทุ่นนะ ผมว่าบ่อนี้ ตอบโจทย์ได้เลยครับกับกับการที่มาตกสปีดกับชิงหลิวนะผมว่าได้นะ
หัดดูทุ่นนี่คือก็ทุ่นห้อยก็ดูนั่งดูทุ่นได้
นั่นนั่นนะจะมีจะมีวิชาการมันก็เข้าเข้าจังไรอีกแล้ว หรือว่าเพื่อนๆจะมานี่ก็แนวแนวแม่น้ำก็ได้ฮะก็เสียคันละห้าสิบบาทเหมือนเหมือนเดิม แต่แม่น้ำนี่ผมว่าน่าจะช่วงเย็นน่าจะพอได้พอได้นะเพราะว่าเนี่ยดูผักตบนะผักตบก็เริ่มเริ่มซาซาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็มาลุ้นกันว่า พอได้ตัวหรือเปล่าฮะเดี๋ยววันนี้เอาให้ให้ครบห้าโลก่อนเพราะว่าเราลงไปห้าคันคันละโล ก็ให้ครบห้าโลก่อนแล้วที่เหลือค่อยว่ากันนะ เพนเอกโดนเขาแล้วครับเพนเอก โดนเขาแล้วครับโอ้ปลา
มันวิ่งเข้าอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอ้มันลากเหรอคุณเอก
เออ นั่น
โอ้โหเฮียต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
ติดแล้วเนี่ย
ต้องลงแล้ว
วิ่งลากเข้าตอแล้ว
โอ้ยเยี่ยมโอ้ย
เฮีย
เอ้ย หลุด ยังไงรู้มันยังไงเพื่อนเอก
มันดึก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 กูก็เลยวัดไง
อ๋อ โอ้โหนี่ฮะ
เฮียเลย
แม่น้ำนี่คือว่าอย่าไปเสียเรียกว่าอย่าไปเสียท่ามัน
อย่าอย่าอย่าต้องมาเสีย
โอ้โห
ไม่ใช่มันวิ่งมาเลยมันวิ่งเข้า
ไม่เป็นไรฮะเอาคนใหม่ฮะคือปลากำลังมานี่เนี่ยแม่น้ำฮะ ถ้าเพื่อนๆมาก็ดีถึงบอกว่าสองสองสองแนวสองแนวอุ้ยโดนพลาด
เฮีย เมื่อกี้นึกมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่เลย
เออ โอ้โห
เออพลาดเลยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขาดไม่ไปเลยเขาเรียกขาดเป็นครู
ชุดหนึ่งแล้ว ฮะ
เฮียขาดเป็นครู
ขาดเป็นครูแล้วขาดเสียตังค์เลย
<laughs> เฮียคล้าย
ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งประมาณสามสิบบาท
ๆคล้ายๆเส้นสองก็หลึงขาดอะไม่เป็นไรโทษเสียบ้าง
โอ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะมึงนี่ทะลึ่งอย่างกับกูแล้วเนี่ย
เออ เอาช่วงนี้ก็ชิวๆกับเซนหนุ่มครับผมคือถ้าแนวชิงหลิวนี่ต้องยกให้แกเลยฮะ
วันนี้ไม่ไม่เป็นไร
พอได้ไหมพี่ตอบไหมวันนี้
ไม่
เขาเรียกว่ามาเป็นช่วงๆนะเป็นช่วงๆนะ
ไม่
เอาไม่ไหม้เลยวันนี้พี่
ไม่เลย
ผมวันนี้พี่ได้สามสี่ตัวนะ
สองตัว
สองตัวเองเหรอ
เออ
ก็ยังได้ยังได้อยู่ยังได้แต่ปลามันฮุบดีนะ
ไม่หรอก
ดูแล้ว
น้ำมันนิ่งแล้วก็พออากาศมันร้อนปุ๊บมันก็ เออมันก็ไปลึก
อ่า
ชิงหลิวระยะทำการ
คือถ้าไปหน้าดินตามเซนเอกจุกจิ๋มนี่บึงก็อาจจะได้นะ
ขนาดมันยังไม่ได้เลย
เออมันก็ไปเรื่อยนะแม่น้ำมันกินนี่วัดกินนึกว่า ต่อจริงเปล่าก็ไม่รู้
โม มันโม้หรือเปล่าไม่รู้
เออโม้เหรอรู้อย่าไปให้ได้ยินเดี๋ยวมันว่าเอา
นี่นินทาเหรอ
อ่าเดี๋ยวลุ้นกันตอนตอนท้ายคลิปว่าห้าโลเนี่ยมีไหมมีไหม นะนี่ฮะเต้หนุ่มสบายสบายชิวๆร้อน
ไม่สบายร้อนมากเลยครับ
พี่อาบน้ำมามันทำไมเหงื่อเพียบเลยเนี่ย
โอ้
อากาศเย็นนะพี่
โคตรเย็นเลย
บรรยากาศยามเย็นๆครับผมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เขาเรียกว่าวันพักผ่อนจริงๆครับผมคนตกปลาผมเชื่อเลยฮะคือว่าถ้าเอาเบ็ดลงน้ำเนี่ยได้ปลาไม่ได้ปลาไม่สำคัญนะก็มีความสุขแล้วครับผม บรรยากาศวันนี้ชิลสุดๆจริงๆครับเนี่ยพี่เล็ก ครูชูสองนิ้วสู้ตายครับ อ่าแล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านฮะคือเขามาหากุ้งแม่น้ำกัน นี่ก็เห็นพี่ผมถามพี่เขาอยู่ว่าโลเท่าไหร่ก็ โลละแปดร้อยบาทนะถ้าหาได้นะแต่ช่วงนี้พี่ก็บอกว่ากุ้งไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าคนหากันเยอะแล้วก็โตก็ไม่ทันเต็มที่ก็สิบตัวโลมั่ง สิบสองตัวโลมั่งก็พอได้อยู่ฮะเดี๋ยวไปดูสรุปผลงานในคลิปนี้แล้วกันครับผม ไปไงฮะเพื่อนๆฮะสนุกสนานเฮฮากันเหมือนเดิมครับผมและที่สำคัญเลยฮะแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือมันมีมนต์เสน่ห์ฮะพี่เอก
ใช่
คือว่าบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยดูแล้วกันนะเพื่อนๆ
โอ้โห
โอ้โห
นี่นี่ผมเห็น
ชิลๆดูแสงเนี่ย
ผมเห็นดูคุณดูแสง เหมือนแสงเหนือเลย
คือมันหาอะไรที่มามาเปรียบที่เราเห็นไม่ได้ไง
ใช่ใช่
ถ้าเพื่อนๆไม่ลองมาดูฮะคือว่ามันมีมนต์เสน่ห์อยู่
แล้ว
สำหรับโบนี้ผมว่าโอเคนะเพื่อนเอกนะ
ใช่โอเค
คือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมาได้ปลาเอาไปทอดกินกันที่บ้าน หรือว่าไปทำกับคงกับข้าวกันที่บ้านเนี่ยบ่อนี้ตอบโจทย์เลย ได้เลยทีเดียวฮะ ในราคาพันไม่แพงด้วย
ไม่แพงไม่แพง แต่ว่าอาจจะไกลไปนิดนึง
อ่า
อ่าสำหรับเพื่อนๆแต่อยู่ถ้าอยู่ละแวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม ละแวกนี่ไอ้สามโคกปทุมเนี่ยพอได้อยู่ถ้ามุติว่าต่างจังหวัดอาจจะไกลหน่อย
ใช่ใช่ใช่ อืมถ้าถ้า
ก็ลองลองมาดู ลองมาดู
ถ้าจากรังสิตก็ถือว่า
ไม่ไกลนะ
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
ยี่สิบกว่าโลนะ
อ่า
พอได้พอได้อยู่พอได้มาอยู่ฮะ
พอได้อยู่
ก็ไปเสร็จก็เดี๋ยวเอางี้สรุปปลารวมดีกว่าเพื่อนเอกลองเอาปลามาให้เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไง
สนุก บรรยาก ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ก็จะมีที่ที่จะตกได้ก็จะมีปลาตะเพียนตัวหนึ่งตัวแรกเลยด้วยแล้วก็เป็นปลานิล อ่าลองมาดูไซส์ก็ประมาณฝ่ามือฮะฝ่ามือหนึ่งแล้วก็ครึ่งโลมั่งแต่ไซส์ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอได้ทอดพอได้ทอดอ่าเดี๋ยวรอเพื่อนเอกมานี่นี่ นี่เลยฮะเอาโชว์ใกล้ๆนี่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 ดู
น่าจะมีสี่โลอยู่
นี่นี่นี่เห็นไหมฮะเพื่อน
อาจจะขาดสักโลนึง
ๆก็มีงบประมาณไว้ห้าโลนะ
อ่า
นี่ก็ประมาณที่จากมือนี่ประมาณสามสามโลสี่โลนะ
สักน่าจะสี่โล อ่าสี่โล
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้ทอดทำอาหารกินกันนะว่างั้นเถอะ แบ่งๆกันไปฮะคนละนิดคนละหน่อยนะ ไซส์ผมบอกไว้ก่อนเลยคืออาจจะไซส์ประมาณฝ่ามือนะ
ฝ่ามือแหละ
พอได้อยู่พอได้อยู่
ทอดกระเทียมกำลังอร่อยไซส์นี้
อ่าเรียกว่าปลาจานปลาจาน
ทอดกรอบ อ่า
ปลาจานเอาวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ่ะซีเล็กมาก่อนเนี่ยมานั่งก่อนเออ
อืม
นั่งกันคู่กันซีเล็กนี่วันนี้ต้องต้องนั่นไหนนะต้อง
แฮว
แห้วหน่อยเพราะว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้
ซื้อแฮวมา
ยังไม่รู้ว่าปลาก็กินยังไงหรือไง
ใช่
<laughs> มาแก้ตัวใหม่ได้ไม่เป็นไรนะใช่ครับ
ใช่ทริปหน้าทริป
คลิปหน้าคลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยว
มาใหม่
ใช่ครับ
จะเสียเวลาเวลาแสงหมดแล้วด้วย
แสงหมด
ก็วันนี้ผมมามีพี่เล็กแล้วกันนะ
ครับผม
แสงแสงหมดด้วยว่าบรรยากาศข้างหลังเริ่มอึมครึม
พี่เล็ก อะไรนะ แล้วเอิมคือมันน่ากลัว
น่ากลัว
ข้างหน้ามีวัดข้างหน้ามีวัดข้างหน้า
<laughs> ข้างหน้ามี
ข้าวิ
มีวัด
วัดอีก
วัฒน์อีก
ข้างหลังมี
อ่ะก็เป็นหนุ่มนะตรงนู้นนะ
อ่ะไม่ยอมเลิกลาเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวใหญ่ฮุบไง
แล้วก็ อะไร ปุ๊บอ๋อยังมาตัวในตัว
เออ จะแกจะขอแก้มือตัวเมื่อกี้
ครับผมยังไงก็ที่สำคัญเลยฮะ
ครับ
เพื่อนๆดูคลิปเราปุ๊บอย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยฮะ
กดติดตามเยอะ
ติดตามเพราะว่าคือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วกัน
ๆเอ๊ะแต่แต่ผม
นะ
ผมเมื่อคลิปที่ผ่านมาผมเห็น
ยังไงอ่ะ
ไอ้อะไรนะครับ แฟนคลับเรานี่เขาขอจัด meeting ให้ให้
อ่า meeting meeting อยู่
meeting นี่ก็คือเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ
ครับผมเพราะว่าเราที่พุ่งตรงๆรายการนี้คือว่าทำทุนล้วนๆคือว่าเราทำกันเอง
เนาะ ใช่ ควักควักเป๋าตัวเอง
ไม่มีสปอนเซอร์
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 เดี๋ยวรอรอหาสปอนเซอร์สักพักหนึ่งครับ
อ่า meeting นี่คือผมมาถ้าถ้าเอบอกมาคืออาจจะเป็นแนวทางว่ามาแชร์กัน
อ่าถ้าถ้าแชร์กัน
แล้วก็ออกทริปทะเลบ้างทริปเขื่อน
อ่า
อ่าได้
อะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
อ่า
ไม่นานไม่นาน
ไม่คุยไม่นาน
ก็
ไม่นาน
ไม่นาน
ติดตามทาง
ไม่นาน
Facebook ของออสออสสินทร
อ่าอ๋อสินทรนี่อะไรฮะพิมพ์ไปกดใน
เรียนออส ออส
Facebook ว่าอ๋อสินทรก็จะมี
แต่
ข่าวๆนี่แหละ
แต่เดือนหน้านี่เรามีทริปอยู่แล้วล่ะในใจบอกเพื่อนๆไว้ยัง
เดือนหน้ามีมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่เดือนเดือนหน้าแล้วก็มีเดือนหนึ่ง
อ่า เดือนหน้าแหละ
มีสองเดือน
อ่าสองเดือน
เดือนหน้านี้น่าจะเป็นบางปะกงหรือว่าเป็นแพนี่แหละถ้าเดือนตุลานี่ออกทะเลไต่เต่าแสมสารยังจำกันได้ไหม
ใช่ อ่า
ขวัญใจคนเดิมมาเดี๋ยวเจอกันเดือนตุลา
ผม ผมยังไม่ได้ไปนะไต่เต่าเนี่ย
นี่พี่
ต้องจัด
เดี๋ยวต้องหา
เล็กไป
ไปต้องจัดไปต้อง
โอกาสไป
ครับผม
จัดไป
อ่ะ
สนุกครับลำเล็กแต่เร้าใจ
สนุกสนุก แล้วใจ
อ่า
อืม
อ่ะอย่าลืมติดตะไคร้กดเลยตรงนี้ฮะ
อ่า
วันนี้ลาไปก่อนนะเนาะ
เอา ไม่สับตะไคร้ไม่ใช่ไปซื้อตะไคร้ที่ตลาดมาสับนะ
อะไร ไม่ใช่ก็คือนี่มันจะมีปุ่มเนี่ยตรงไหนตรงนี้อ่ะ
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
น่ะ
อ่า
มีปุ่มแดงๆนี่แดงๆเนี่ย
นี่ อ่
เหรอติ
นะ
า
ดติดตามใช่ไหม
เอามือเขี่ยเลยเอามือเขี่ยเลย
เฮ้ยกดดิไม่เขี่ยมัน
<laughs> กดเลยใช่ไหม
เหยียบไม่ได
เอาดิ้ ลองเรื่องแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
เออ ครับผม
คร
สวัสดี
สัวัสดี
บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปเถอะบรรยากาศ
ปา
ไป
ซึม
ตกปลาสบายสบายวันหยุดครับสวัสดีครับ